สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนรวมถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอดูการงานหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่เก้าถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานต้องการหางานใหม่ นะคะ ในเดือนนี้ถามว่าจะมีโอกาสได้งานใหม่ไหม นะคะ ไม่รู้สึกว่าอืมก็มีโอกาสแหละนะคะ มีโอกาสที่จะได้เรียกสัมภาษณ์ แต่จะได้หรือไม่ได้อันเนี้ยไม่รู้สึกว่าคู่แข่งเยอะนะคะ ดังนั้นตัวชาวกลุ่มเองเนี่ยจะต้องแสดงศักยภาพในตัวเองนะคะ ให้เขาเรียกว่าบริษัทองค์กรหรือว่านายจ้างที่คุณอยากจะทำงานในบริษัทนั้น ให้เขาได้เห็นนะคะ ในส่วนของศักยภาพในตัวของคุณเองนะคะ ตรงนี้เนาะมันเป็นกำลังใจให้นะคะ หรือคุณอาจจะไปทำอย่างอื่นในส่วนของที่ถนัดก็ได้นะ เออ อาจจะเป็นพวกพาร์ทไทม์นะคะ หรือทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อะไรประมาณนี้ ลองดูก็ได้นะคะว่าตัวเองมีความสามารถด้านไหน หยิบจับอะไรได้บ้างนะคะ ลองดูเนาะ สำหรับนะคะคนที่ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะ หรือรับราชการเอกชนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ โอ้ งานราชงานหลวงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ คือใครๆก็ก็เห็นถึงศักยภาพ ใครๆก็เห็นถึงความสามารถในตัวคุณนะคะ ก็จะมาขอให้คุณเนี่ยช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องราวของการงาน ช่วยตรงนี้หน่อย ช่วยตรงนั้นนิด ช่วยตรงนี้หน่อยนะคะ ก็มองว่าคุณก็ช่วยเขาแหละนะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าเอา เอาเท่าที่ไหว เพราะว่างานของคุณก็เยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อยนะคะ งานของคุณก็เยอะค่ะ แล้วก็ตัวคุณก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆ ที่อยากจะทำด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ งานยากไหม มีอุปสรรคไหม มีค่ะ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวชาวกุมเองเนี่ย พร้อมที่จะรับมือแล้วก็ไม่ได้กลัวเกี่ยวกับอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นนะคะ อืม ส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเจ้านายนะคะ ในเดือนนี้ก็ไม่ค่อยจะช่วยงานเราสักเท่าไหร่นะคะอืมตนแลจะเป็นที่พึ่งของตนมากกว่านะคะสำหรับนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ธุรกิจจะเล็กหรือจะใหญ่ในเดือนนี้นะคะหวังฝากผีฝากไข้ให้ลูกน้องไม่ได้เลยนะคะเราต้องจัดการเองค่ะนะคะไม่เว้นเลยนะคะไม่ว่าจะสากกระเบือยันเรือรบนะคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เราทำเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ปัญหาและอุปสรรคมีไหมมีค่ะตัวคุณก็ยังพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะคะแก้ไขได้ค่ะนะคะแล้วก็คุณอาจจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัวว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ในปีหน้าก็ยัง ยังเป็นโปรเจกต์อยู่ในหัวอยู่นะคะเพราะว่าไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้งานเยอะงานยุ่งปัญหาเยอะแต่ก็ยังต้องแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินนะคะ การเงินและโชคลาภของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรขอดูการเงินและโชคลาภของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนธันวาคมนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ลาภปากมาแล้วนะลาภปากมาแล้วนะคะ Tower ค่ะ The Lover นะคะ และเป็นไพ่ The Magician นะคะการเงินและโชคลาภนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมการเงินนะคะในเดือนนี้ถามว่าเอ่ออาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้ plan ไม่ได้วางไว้เอ่ออย่างเช่นอะไรพังต้องซ่อมอ่ะของซ่อมของเสียต้องเขาเรียกว่าของพังของเสียต้องซ่อมต้องต่อเติมนะคะก็เขาเรียกว่ากระทันหันอะนะคะเราไม่ได้วางแผนว่าเดือนนี้วันนี้ต้อง maintenance ต้องเอ่อ ซ่อมมันอะไรประมาณนี้มันอาจจะแบบของใช้ในบ้านนะคะต้องพังต้องเสียเนาะอาจจะมีการซ่อมแซมหรือซื้อใหม่นะคะซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันนะคะแต่ถามว่ามีใช้มีจ่ายไหมมีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเงินของคุณต้องต้องวางแผนนะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่วางแผนเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันเข้ามาดึงเงินของคุณทำให้อาจจะไม่โฟลว์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะการเงินจะหมดไปกับการ เขาเรียกว่าสังสรรค์กินเลี้ยงนะคะเปย์ตัวเองสนองนิดอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้น มองว่า ต้องวางแผนการใช้เงินอย่างดีนะคะสำหรับโชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่รู้สึกว่าจะยังไม่มีแต่จะเป็นลาภปากซะมากกว่านะคะตรงนี้เนาะก็มองว่า ชดเชยกันได้ถูๆไถๆกันได้นะคะไปประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรนะคะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวราศีกุมลัคนากุม ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนก็คือ ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนรอบข้าง ด้วยความที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือนะคะ เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดจุกจิกกวนใจเรารู้สึกอารมณ์ไม่ดี แล้วพอมีใครมาถาม มีใครมาจู้จี้จุกจิกนิดนึง เราก็จะรู้สึกรำคาญ แล้วก็อาจจะพูดไม่ดีใส่เขานะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของน้ำเสียง อารมณ์คำพูด ต้องคิดก่อนพูด ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของสุขภาพก็ระมัดระวังในเรื่องราวของออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็คิดเยอะคิดมากค่ะ เครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะก็จะมีเขาเรียกว่าในเรื่องราวของบุตรของบริวารนะคะ เข้ามานะคะ ให้เราจะต้องอช่วยเหลือจัดการปัญหาของเขาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามดาบนะคะ ไพ่เดอะฟูลค่ะ ติดติดกันมากับไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณในเดือนนี้นะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับ อืม ถ้าหากว่าใครมีเวลา อ่ะ ถ้าหากว่าใครมีเวลานะคะ หนังสือเสียง อ่ะ ที่เขาอัดคลิปเสียงเล่านิทานหรืออ่านหนังสือเสียงนะคะ ให้กับผู้พิการทางสายตาหรือกับคนแก่อะไรประมาณนี้ค่ะ สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับ อืม มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือโรงพยาบาลนะคะ เอ่อ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ คุณไม่ต้องซื้อแบบ เลยอ่ะ อันนึงอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ แต่คุณ แต่แบบทุกครั้งที่คุณไป ที่ไหนๆ แล้วเขามีกระปุกนะคะ ที่แบบร่วมบริจาคซื้ออุปกรณ์การแพทย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะทำได้ทำได้เลยนะคะ หรือใครนะคะที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เอ่อ มีจิตอาสานะคะ ก็สามารถที่จะทำ ทำบุญนะคะ ใน ในเรื่องราวของจิตอาสาได้นะคะ อย่างเช่นการต่อเติมซ่อมแซม การสร้างนู่นสร้างนี่อะไรประมาณนี้นะคะ ให้กับ เอ่อ เด็ก ตามภูเขา ให้กับวัด ให้กับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ถ้าหากว่ามีเวลานะ เออ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ที่เหลือก็จะเป็นทั่วไปค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นทั่วไปนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำสมาธิกรวดน้ำนะคะ ใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่า จะทำบุญตักบาตรตอนเช้าก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะ เสริมดวงชะตาของชาวราศีกุมลัคนากุมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ